คันนี้คือ MAZDA 2 ครับ 1.3 High Connect และย้ำนะว่ารถเลขไมล์น้อยนะ ชุดนี้ผมเอารถเลขไมล์น้อย 387,000 บาทครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าท็อปสุดในรุ่นนะ ตัวนี้ท็อปสุดในรุ่นเลย รถสีแดงกระจังหน้าสีสันสดงดงาม สวัสดีครับ กลับมาพบกับพีคครับ หรือว่าผักไม่เคยคิดนะ ฝากไปติดตามด้วยช่องส่วนตัวของผม แต่วันนี้เราอยู่กันที่ นี่ครับ เพอร์เฟคคาร์ รถมือ2กรุงเทพผมมีรถสวยๆ ดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยครับ กับรถคันนี้เลย สีแดงข้างๆของผม แต่ก่อนที่จะดูตัวรถครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้เราด้วยนะมาเริ่มดูที่ตัวรถครับ คันนี้คือ MAZDA 2 ครับ 1.3 High Connect ตัวนี้ผมบอกเลยว่าท็อปสุดในรุ่นนะ ตัวนี้ท็อปสุดในรุ่นเลย สีแดงสดใส น่าใช้ และย้ำนะว่ารถเลขไมล์น้อยนะ ชุดนี้ผมเอารถเลขไมล์น้อย สภาพดีและผ่อนสบายมาให้ด้วย ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้ครับ ดูพร้อมกันด้วยความที่เป็นตัวท็อปครับ รถสีแดงกระจังหน้าสีสันสดงดงาม ไฟหน้าครับมาเป็นแบบโคมดำโปรเจคเตอร์ มี daylight ในตัว ตัดหมอกมีมาครบครับ ถัดไปด้านข้างครับ แม็กจะเป็นแบบรมดำครับ แบบนี้เลยของ Mazda นะครับ ยางดันลอปนะ 185 65 ขอบ 15 ครับ นุ่มนวลแน่นอนเพราะว่ามัน 65 นะมันหนานะครับ กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวครับ แต่ดูมือเปิดเป็นแบบอันนี้นะไวเลสนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิดชมภายในหน่อย ภายในดี เบาะหนังดำครับ ทั้งคันเดินด้ายแดงเพิ่มมิติให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้น คอนโซลหน้าทุกอย่างดำหมดซอกประตูไล่ลงมาเดิมสนิทครับ ไม่เคยขันไม่เคยถอดไม่เคยแกะเท่ากับว่ารถคันนี้ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆมาอย่างแน่นอน ดูไปเรื่อยๆ ดูไปพร้อมๆกันครับ แถวหลังครับ เบาะดำด้ายแดงเดินมาด้านข้างบุหนังนำด้ายแดงเช่นกัน เหมือนกันทั้งคันครับ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะดูคมเข้มแล้วเบาะหนังครับเหมาะกับเมืองไทยทำความสะอาดง่ายนะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ Mazda 2 สัญลักษณ์ Mazda ตรงกลาง ข้างขวาครับ Sky Active Technology แน่นอน มีสัญลักษณ์ Sky Active แน่นอนครับเซ็นเซอร์มีมาให้ 2 จุดนะครับแต่คันนี้ มีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ด้านข้างมาด้วยเท่ากับเป็น 4 นะครับ ก็คือได้ทั้งซ้ายและขวา บางทีเนี่ยด้วยคันที่รถมีเซ็นเซอร์แค่ ผมเรียกว่า 2 แล้วกันนะ 2 มาตรฐานนะตรงนี้ เวลาเราเบียดด้านข้างอ่ะมันโดนเสามันไม่เห็นนะแต่อันนี้ไม่ต้องกลัวครับมีเซ็นเซอร์ 4 และก็ยังมีกล้องอีก1นะอยู่ใต้นี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นจอแสดงผลทางด้านหน้าเลยนะครับ ถัดมาด้านขวาของตัวรถบ้าง ตัวรถถือว่าสีสวยครับผมให้ 98% แล้วกัน มันก็ต้องมีรอยนิดหน่อยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าให้ดีนะผมบอกว่าแนะนำไม่เก็บงานดีกว่า เพราะว่ารถมันจะได้เป็นสีเดิมเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะถ้าไปเก็บทำอะไรมามันเดี๋ยวจะตีว่าเป็นโดนรถโดนหนักก็ว่าได้เพราะมันตรงเป็นตรงประตู เชิญด้านในครับคุณผู้ชมทุกท่าน Mazda 2ครับคันนี้บอกแล้วว่าท็อปสุดครับออปชั่นจัดมาให้แบบเต็มๆครับ พวงมาลัย นะสิ่งนี้เลย3ก้าน multi มีมาให้ครบนะครับ cruise control มี แอร์แบ็กมี3ก้านดีไซน์เขาเรียกว่าพวงมาลัยรูนะตัวนี้ หน้าปัดครับเป็นแบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อก เลขไมล์เพียง 75,000 กิโลนั้น แน่นอนครับน่าใช้จริงๆเอาถัดไปด้านซ้ายกันบ้างครับ ด้านซ้ายมีหน้าจอแสดงผลครับ display ครับตัวนี้ มาให้เลยสั่งการได้นะด้วยมือหรือว่าปลายนิ้วสัมผัสได้หมดเลยนะครับ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็ได้หรือว่าถัดมาด้านข้างครับด้านล่างนี่เป็น Air Auto นะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่าย เกียร์นะครับมี Sequential นะบวกลบได้นะครับตบเข้าโหมด N manual ได้เลยตามที่คุณต้องการครับ ถอยจากเกียร์ลงมาครับเป็นโหมดสปอร์ตครับเล็กๆอยู่ตรงนี้ นะครับผลักขึ้นได้เลยหรือว่าจะเป็น comfort ก็ลงมา แล้วก็ตรงนี้ครับเป็น multifunction ที่ใช้ควบคุมหน้าจอวิทยุได้เช่นกันนะครับผม โอ้โหแล้วขณะที่เรารีวิวอยู่นี่รถสตาร์ทอยู่นะเครื่องเงียบและแอร์เย็นมากนะครับ เอ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องมันจะนิ่งเงียบขนาดไหนเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับคันนี้ปี ใหม่นะครับไม่น้อยไม่ 75,000 1.3 High Connect นะครับ ชึบ โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชม เปิดมาสิ่งแรกที่ผมดูครับคือน็อตฝากระโปรงครับ ทุกอย่างครับเดิมๆครับไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีรอยเลย น็อตแก้มนะสวยมาก นะครับด้านในครับ คานครับ สวยเดิม เครื่องเดินเรียบนิ่ง นะครับ มาด้านขวาแบตเตอรี่ฝั่งนี้อุ้ย ซ้ายขวาเหมือนกันเลยครับ เนียนเนียนโจ๊ะโจ๊ะเลยคันนี้ผมบอกนะ ใครที่หาอยู่ครับ รีบมาจับมาจองกันเลยนะ เอา มาผมสรุปให้ฟังนะครับคุณผู้ชม คันนี้นะ MAZDA 2 ครับ 1.3 High Connect ปี 18 เลขไมล์เพียง 75,000 โล สีแดงแบบนี้เลย ออปชั่นจัดเต็ม วันนี้เราขายกันเพียงแค่ 387,000 บาทครับ อันนี้คือหากส่วนลดโปรโมชั่นทั้งหมดแล้วนะที่เรามีให้ 387 ครับ ผ่อนก็ละประมาณ 6,600 เท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจฝากกันด้วยอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ 6,600 เท่านั้นเอง แน่นอนจอง 999 บาทไม่มีค่าดำเนินการนะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้เช่นกัน ถ้าใครสนใจเบอร์โทรอยู่ทางด้านล่างนี้แล้วโทรมาได้เลยนะครับ ยินดีให้ข้อมูลทุกท่าน แล้วบอกว่าขอสายเซลล์พิกด้วยนะ ขอสายพิกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน อ้าวฝากเพื่อนๆด้วย คู่มือสมุดการรับประกันของตัวรถครับ เรามีให้เป็นลายลักษณ์อักษรครับ มีทั้ง นี่ครับ ยี่ห้อรถรุ่นรถครับสีรถเลขตัวถังเลขเครื่อง ชื่อของผู้เช่าซื้อครับเบอร์โทรของลูกค้า ชื่อผมครับเบอร์โทรผมให้ไว้ติดต่อสื่อสารและเป็นหลักฐานชัดเจน นะและยังมีการตรวจสอบรถครับ 29 รายการก่อนส่งมอบ เพื่อให้รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้ 100% นะมีให้ด้วย และการรับประกันสูงสุด 1 ปี 10,000 โลของทาง Perfect Car แต่บางท่านบอกยังไม่พอนะ เรามีบริการของ Fixman ครับ บริการเสริม สำหรับรถญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ซื้อเพิ่มนะชิ้นส่วนทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ฝากระโปรงครับยกเว้นแบตเตอรี่ อันนี้เขารับประกันให้สูงสุด 2 ปี 20,000 โล และรับประกันในที่นี้คือเข้าศูนย์อย่างคันนี้ Mazda เข้าศูนย์ Mazda เช็คแล้วรถมันมีปัญหาในชิ้นส่วนนี้ เขาไม่ซ่อมนะเขาจับเปลี่ยนเคลมอะไหล่ศูนย์บริการโดยตรงเลยนะครับ รถญี่ปุ่นได้ทุกแบรนด์นะโตโยต้านิสสันฮอนด้ามิตซูได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถดีๆแบบนี้ Perfect Car รถมือ 2 กรุงเทพซอยลาซาล 87 ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งที่นะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า พิกสวัสดีครับ